สวัสดีครับ นี่พบกับผมนะครับ กบครับ วงสยามสแควร์ครับ เราพาพวกคุณไปชิมอาหาร วันนี้เรามาที่จังหวัดกบินทร์บุรีครับ วง SIXnature ครับ
จังหวัดกบินไม่มีพี่มีแต่ปราจีน
อำเภอ กบินทร์บุรีครับ จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้เราจะพาไปกินปูผัดผงกะหรี่ จะทำให้ทุกคุณลืมถิ่นฐานบ้านเกิดไปเลย เราจะพาคุณไปเดี๋ยวนี้ไปกับพวกเราครับ
วันนี้เราเดินทางด้วยรถตู้จากไหนครับ
รถตู้นี้นะครับ เป็นของคุณพ่อนินนะครับ
อิตาลีอิตาลี
รถตู้นี้มีมูล
เพลินเพลินแวน
เพลินแวนเพลินวาน
เพลินแวน
เพลินแวน
อ่า
รถตู้นี้นะครับ มีมูลค่าประมาณ 1,500,000 บาท ไฟที่เห็นอยู่เนี่ยครับตกแต่งด้วยประมาณ 2-3 แสน แต่กากเพชรเนี่ยครับ300ที่ภาครัฐนะ ภาครัฐที่ผมจำได้ว่าตอนที่ผมทำชุดเนี่ย300อันนี้ข้างละ300เครื่องเสียงอย่างดีครับ จริงๆแล้วเครื่องเสียงนี่ประมาณ 250,000ครับแต่ผมไปถามมาข้างหน้านี่จะอยู่ได้ 15,000
โคตรมั่วเลย
พูดเล่นครับพูดเล่นครับ
แนะนำใช้บริการหน่อยครับ
นี่ครับ มือกลองระดับขั้นเทพครับ คุณนี้ครับ นี่ครับ มือกีตาร์ เทพเจ้าต้องเรียกพี่ครับนี่ครับ เก่งครับ นักร้องครับ ในโลกนี้ไม่มีใครเทียบเทียนคนนี้ครับ ต้องเสียงดี
น้องแบงค์
น้องแบงค์ครับ แบงค์วงแคนเหรอครับ
แบงค์
อ๋อแบงค์นะครับ นี่ครับ เห็นที่ดูดอย่างนี้ครับ ต้องแนะนำตัวเองครับ คือใคร อ๋อ ปกติอยู่ที่ศาลเจ้าครับ คุมเด็ก นี่คือน้องน้ำครับที่อัดเบสเพลงนี้ครับ สุดยอด คนนี้สุดยอดเหมือนกันครับ ไม่เคยทิ้งงานเลยมางานผมนะครับ คนนี้ครับ น้องสมาครับ คนสุดท้ายครับพลาดไม่ได้ครับ คนนี้ครับ ยิ่งใหญ่มากในวงการครับ คุณยูครับ SIXnature ครับ แล้วขายไม่ได้คนนี้ครับ คนขับรถพาเราไปสู่เส้นชัยของการจะมีชื่อเสียงโด่งดังครับ คุณพ่อครับ คุณพ่อนินนะครับ เหนื่อยแล้วฮะ เดี๋ยว ตะโกนมากไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องไปร้องเพลงต่อ
เดี๋ยวไปไหนกันต่อนะครับ
ยังไม่รู้เลยครับจะ
เนี่ยพี่โรงแรม5
ไปงานบวชครับ
อ๋อเดี๋ยวเจอ
ดาวเห็นไหม
ครับโรงแรม5
กันนะครับ
ดาวครับเจอแล้วครับโรงแรม5 ดาวครับ
ไก่ย่าง5 ดาว
เดี๋ยวชิดซ้ายไปแล้วก็
ใกล้แล้วครับ คุณจะได้รู้ถึงความตื่นเต้นของวง SIXnature สยามสแควร์
โรงเรียนผมก็อยู่ตรงนี้เนี่ยครับบอก ไก่
บอยไทยเอ้ยบอยไทยไม่เกี่ยว <laughs> ผิดวงมาผิดงานครับ เดี๋ยวเจอกันครับ บนเวทีภาพการแสดงสดของพวกเราครับ เย้